มันจะเป็นยังไงเมื่องานปาร์ตี้สละโสดของหนุ่มนักรักต้องกลายมาเป็นสมรภูมิสู้รบกับเอเลี่ยนต่างดาวที่บุกมาจากไหนก็ไม่รู้และพวกเขาจะเอาชีวิตรอดออกไปได้หรือไม่ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก121ไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราและถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้วก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Blasted กันได้เลยครับโดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นที่เฮสดาเลนหุบเขาธรรมดาธรรมดาในประเทศนอร์เวย์ที่ผู้อยู่อาศัยที่นี่ได้เจอเข้ากับดวงไฟประหลาดบนท้องฟ้า และนักวิทยาศาสตร์จากทั่วทุกมุมโลกก็ต่างตามหาหุบเขาแห่งนี้แต่ดวงไฟที่ว่าก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ และในตอนนี้สตีเน่ลิยงโกนักวิทยาศาสตร์หัวหน้าหอสังเกตการเฮสดาเลนผู้สนใจปฏิกิริยาเรืองแสงทางชีวภาพเขาเนี่ยก็กำลังเข้าสำรวจถ้ำแห่งหนึ่งครับโดยที่มีนักข่าวของสมาร์ทวีคตามเข้าไปถ่ายด้วย และที่ถ้ำแห่งนั้นนะครับฝ่ายสตีเน่เขาเนี่ยก็ได้เจอกับร่องหินที่เรืองแสงออกมา และเมื่อสัมผัสมันมันเนี่ยก็เปิดออกสู่ห้องพิศวงและพอสตีเน่เนี่ยได้สัมผัสเข้ากับบางอย่างอีกครั้งดวงตาของเธอเนี่ยก็เรืองแสงเป็นสีเขียวก่อนที่เธอจะพุ่งเข้าใส่นักข่าวในทันที และหลังจากนั้นนะครับหนังเนี่ยก็จะตัดภาพไปที่เซบาสเตียนบ็อกเนตที่ในตอนนี้เขาเนี่ยกำลังตั้งใจซ้อมเพื่อนำเสนอแผนข้อตกลงการลงทุนให้กับคาสเปคิวลันแต่ทว่าการนำเสนอของเขามันก็ดูธรรมดาธรรมดาแล้วก็ไม่ถูกใจคาสเปเอาซะเลยครับทำให้เซบาสเตียนจึงยื่นข้อเสนอให้ประสบการณ์ที่ดีกว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้โดยเขาเนี่ยได้เชิญคาสเปไปปาร์ตี้สละโสดที่เอาดุลและเพเลเพื่อนของเขาไปจัดที่กระท่อมในเฮสดาเลนและเซบาสเตียนเขาเนี่ยก็หมกมุ่นกับการวางแผนให้ปาร์ตี้นี้สนุกสุดเหวี่ยงโดยที่เขาเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าโจเซฟิเน่แฟนของเขาได้บอกมิเกลสเต็กกี้คู่ซีที่เคยร่วมชิงแชมป์โลกเลเซอร์แท็กกับเขาให้ไปปาร์ตี้นี้ด้วยครับและกว่าตัวเซบาสเตียนนะครับจะรู้ว่ามิเกลไปด้วยมันเนี่ยก็เป็นเวลาออกเดินทางแล้วและเขาเนี่ยก็ต้องใส่ชุดหมีสีน้ำตาลที่คาสเปเตรียมมาให้สำหรับเขาโดยเฉพาะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ และเมื่อพวกเขาเนี่ยได้เดินทางไปถึงเฮสดาเลนพวกเขาเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าในป่าระหว่างทางนั้นสตีเน่เธอเนี่ยได้จัดการกับทุกคนไปหมดแล้ว โดยหลังจากที่พวกเซบาสเตียนเนี่ยได้ออกเดินทางกันมาพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปถึงกระท่อมตอนฟ้ามืดแล้วก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะนั่งเล่นเกมเปิดเพลงแล้วก็ดื่มเหล้ากันครับ และพอผ่านไปสักพักเซบาสเตียนเนี่ยก็ได้ออกมาสูดอากาศหน้าบ้านทำให้มิเกลเนี่ยก็เลยตามออกมาก่อนจะเอาปืนเลเซอร์แท็กรุ่นใหม่ให้เซบาสเตียนลองเล่นสักตาสองตาแต่ทว่าเซบาสเตียนเนี่ยก็ไม่เล่นมันก่อนที่เขาเนี่ยจะเครียดกับการมัดใจคาสเปจนกลัวมิเกลเนี่ยจะทำเสียแผนโดยที่ในตอนนั้นนะครับฝ่ายสตีเน่เธอเนี่ยก็ได้ยืนมองกระท่อมจากในป่าแต่เมื่อเธอเนี่ยกำลังจะเดินเข้าไปเธอเนี่ยก็เดินไปเหยียบแสงเลเซอร์ที่มาจากงานปาร์ตี้เข้าทำให้เธอเนี่ยถึงกับตกใจก่อนจะถอยหนีออกไปเลยทันที และต่อจากนั้นในเช้าวันต่อมานะครับในวันนี้อัลดุลเนี่ยก็ได้จองทัวร์ส่วนตัวที่หอสังเกตการเฮสดาเลนให้กับทุกคนทำให้เซบาสเตียนเนี่ยก็หัวเสียที่อัลดุลเนี่ยไม่ทำตามแผนทำให้เขาเนี่ยจึงชวนทุกคนไปเล่นเพนบอลกันแต่ทว่าฝ่ายอัลดุลก็ได้ไปถอดปุ่มอะไรบางอย่างในรถสุดหรูของคาสเปออกทำให้รถเนี่ยสตาร์ทไม่ติดครับทำให้คาสเปจึงต้องนั่งรถกับทุกคนไปในรถบูโรทั่งของเพนเล แต่ทว่าเมื่อพวกเขานะครับได้เดินทางไปถึงสนามเพนบอลที่นั่นเนี่ยก็ดูเงียบร้างและก็ไม่มีคนอยู่เลยทำให้มิเกลเนี่ยก็เลยบอกให้ทุกคนเริ่มเล่นเลยเพราะประตูเปิดอยู่เดี๋ยวก็คงจะมีคนมาเอง แต่ทว่าปืนเนี่ยก็มีไม่ครบทุกคนทำให้เพนเลนะครับก็เลยยินดีที่จะนั่งดูเพราะไม่ถนัดเกมแบบนี้นัก และเมื่อพวกเขาเนี่ยได้เริ่มเล่นกันเซบาสเตียนเนี่ยก็ได้คู่กับอัลดุลส่วนคาสเปเนี่ยก็ได้คู่กับมิเกลครับโดยฝ่ายเซบาสเตียนก็ได้ยิงโดนผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านพอคิดว่าเป็นมิเกลแต่เมื่อพวกเขาเนี่ยเข้าไปดูว่าชายคนนั้นเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าชายคนนั้นเนี่ยก็ได้ลืมตาเรืองแสงตื่นขึ้นมาก่อนจะเข้ามาจู่โจมพวกเขานี่ทันทีโดยทางด้านของเพนเลเขาเนี่ยก็ได้โดนกัดเข้าที่แขนทำให้มิเกลเนี่ยก็เลยใช้ปืนเพนบอลฟาดชายคนนั้นจนสลบไปอีกครั้งก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะรีบไปขึ้นรถเพื่อจะกลับกระท่อมกันแต่รถเนี่ยก็ดันสตาร์ทไม่ติดครับและมือถือที่เอาใส่กล่องไว้ก็ได้หายไปหมดแล้วทำให้เซบาสเตียนเนี่ยก็ได้ตัดสินใจให้ทุกคนเนี่ยไปที่หอสังเกตการณ์เพราะมันเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นักและทุกคนเนี่ยจึงเริ่มเดินเท้าออกไปโดยมีปืนเพนบอลและก็ laser tag ของมิเกลเป็นอาวุธ และเมื่อไปถึงหอมันเนี่ยก็กลับไม่มีใครอยู่เลยทำให้มิเกลและเซบาสเตียนจึงอาสาจะเข้าไปดูด้านในเองส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็ให้รออยู่ด้านนอกและในตอนนี้นะครับอุปกรณ์สื่อสารต่างๆที่ถูกเปิดเอาไว้ก็กลับใช้งานไม่ได้ไปซะแล้ว และมิเกลเขาเนี่ยก็ได้เจอกับตู้โทรศัพท์ทำให้เขาเนี่ยก็เลยโทรไปที่สถานีตำรวจทำให้เจ้าหน้าที่ยอดิตเนี่ยรับสายแต่เธอเนี่ยก็ไม่ช่วยเหลือเพราะมิเกลเนี่ยเอาแต่พูดเรื่องเอเลี่ยน และตอนนั้นเองก็ได้มีรถขับเข้ามาและมันเนี่ยก็เป็นสตีเน่และฝาแฝดของชายที่ถูกเซบาสเตียนยิงที่แบกถุงใบใหญ่มาด้วย ทำให้เพนเลเนี่ยก็เลยตะโกนให้สัญญาณเซบาสเตียนกับมิเกลก่อนที่ทั้งคู่จะรีบหาที่ซ่อนจนกลิ้งตกลงไปชั้นล่างและเมื่อกลิ้งตกลงมาพวกเขาเนี่ยก็ต้องตกตะลึงครับกับกองศพจำนวนมากในนั้น และในตอนนั้นเองสตีเน่และชายคนนั้นเนี่ยก็ได้เดินลงมาก่อนจะใช้ตาเรืองแสงติดต่อคนอื่นให้ปิดล้อมหุบเขาแล้วก็ตามหาพวกเซบาสเตียนให้เจอ และฝ่ายเซบาสเตียนกับมิเกลที่ได้เห็นทุกอย่างก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาจากหอ และฝ่ายเซบาสเตียนก็ไม่ยอมรับว่าเขาเนี่ยเห็นเหมือนที่มิเกลเห็นก็จะบอกให้ทุกคนเนี่ยเดินกันต่อเพื่อกลับไปยังกระท่อมเพราะตำรวจเนี่ยไม่ยอมมาช่วย โดยที่เซบาสเตียนเนี่ยยังคิดจะจัดปาร์ตี้ต่อทำให้มิเกลเนี่ยก็เลยพูดถึงเรื่องศพขึ้นมาทำให้ทุกคนเนี่ยก็เลยหยุดเดินก่อนจะถกเถียงกัน แต่ในระหว่างที่พวกเขาเนี่ยกำลังเถียงกันอยู่นั้นจู่ๆนะครับก็ได้มีเสียงรถทัวร์ดังขึ้นทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยรีบก้มลงก่อนจะซ่อนแล้วก็แอบดูและพวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นคนจำนวนหนึ่งเดินไปขึ้นบนรถแล้วก็มีเสียงกรีดร้องพร้อมแสงสีเขียวสว่างวาบขึ้นแล้วพอทั้ง5คนเนี่ยได้เห็นแบบนั้นพวกเขาเนี่ยก็เลยรีบออกเดินทางกันต่อครับแต่ทว่าหลังจากออกเดินทางกันมาได้สักพักเดียวนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้มาเจอกับพวกเอเลี่ยนเข้าอีกแล้วและปืนเพนบอลเนี่ยก็ทำอะไรพวกมันไม่ได้เลย และตอนนี้เซบาสเตียนเนี่ยก็กำลังจะเสียท่าทำให้มิเกลเนี่ยก็เลยใช้ laser tag ยิงมันและมันเนี่ยก็ได้ผลทำให้เซบาสเตียนกับมิเกลก็เลยวิ่งหนีมาถึงสถานีตำรวจครับและก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้กับยอดิตฟังแต่ทว่ายอดิตเนี่ยก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีทำให้เธอเนี่ยก็เลยหลอกขังทั้งคู่ไว้จนกว่าเบนจามินเพื่อนร่วมงานของเธอเนี่ยจะกลับมา แล้วพอเวลานะครับได้ผ่านไปสักพักหนึ่งเบนจามินเนี่ยก็ได้กลับมาที่โรงพักพร้อมกับชายตาเรืองแสงที่ถูกยิงทำให้เซบาสเตียนเนี่ยจึงบอกเรื่องศพที่ห้องใต้ดินบวกกับชายตาเรืองแสงที่ยอดิตเห็นทำให้เธอเนี่ยก็เลยเชื่อแต่ทว่าชายตาเรืองแสงคนนั้นก็ได้โทรจิตหาเอเลี่ยนตนอื่นครับทำให้หลังจากนั้นหอสังเกตการณ์เนี่ยจึงถูกพวกมันระเบิดทิ้งและมิเกลเนี่ยก็เลยยิง laser tag ใส่ชายคนนั้นจนตายโดยเบนจามินเนี่ยก็ได้บอกว่าพวกมันเนี่ยกำลังพยายามจับทุกคน ส่วนที่อีกทางด้านหนึ่งนะครับในตอนนี้คาสเปเพนเลและอัลดุลก็กำลังถูกเอเลี่ยนจับขึ้นรถแล้วก็พาไปที่ไหนสักที่บนยอดเขาโดยยอดิตเองเธอเนี่ยก็กำลังพาเซบาสเตียนไปที่บ้านทัวร์ UFO ของเกออพ่อของเธอเพื่อจะใช้ลูกกรงเหล็กสำหรับหลบภัย และมิเกลเนี่ยก็ให้ laser tag กับเธอไว้ป้องกันตัวส่วนเขาและเซบาสเตียนจะออกไปช่วยเพื่อนๆก่อนที่ทั้งคู่จะไปที่รถตู้ของเพนเลและมิเกลเนี่ยก็ได้ล่อเอเลี่ยนด้วยเสียงหวอรถตำรวจเพื่อให้เซบาสเตียนเนี่ยวิ่งไปเอากระเป๋าปืนและก็เสื้อเกราะที่หลังรถได้ แต่ทั้งคู่ก็ต้องผ่านสนามเพนบอลเพื่อจะขึ้นไปบนเขาทำให้พวกเขาก็เลยช่วยกันยิงฝ่าฝูงเอเลี่ยนตาเรืองแสงและพวกเขาเนี่ยก็เข้าขากันแบบไม่ตั้งใจจนสามารถรอดมาได้ และในตอนนี้นะครับทั้งฝั่งของคาสเปเพนเลและอัลดุลพวกเขาเนี่ยก็ได้ถูกพามายังเหมืองถ่านหินเก่าใกล้ๆกับสนามเพนบอลและทั้ง3เนี่ยก็ได้เห็นชายคนหนึ่งที่ถูกสตีเน่ใช้ปืนลำแสงสีเขียวยิงใส่ให้กลายเป็นเอเลี่ยนพวกเดียวกัน และพวกเอเลี่ยนพวกมันเนี่ยก็ต้องการเครื่องยนต์เพื่อผลิตลำแสงทำให้คาสเปเนี่ยจึงบอกว่าเขาเนี่ยหาให้ได้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่ถูกยิงและในขณะเดียวกันนะครับฝ่ายมิเกลกับเซบาสเตียนพวกเขาเนี่ยก็กำลังจะเข้ามาช่วยเพื่อนแต่ทว่าพวกเขาเนี่ยก็ถูกจับได้เสียก่อนเพราะดันคุยกันเสียงดังครับและอัลดุลเนี่ยก็เลยถูกสตีเน่จับไปยิงลำแสงใส่จนเขาเนี่ยกลายเป็นเอเลี่ยนตาเรืองแสงไป ส่วนทางด้านฝั่งยอดิตที่ตอนนี้เนี่ยเธอกำลังท้องแก่เธอเนี่ยก็กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ปืนเลเซอร์ และจู่ๆถุงน้ำคร่ำของเธอเนี่ยก็ดันแตกแต่เธอเนี่ยก็สู้ไม่ถอยครับและในตอนนั้นทางด้านของเซบาสเตียนนะครับเขาเนี่ยก็ได้เจอปุ่มกดที่หายไปของรถคาสเปทำให้เขาเนี่ยก็เลยเอามันใส่กลับเข้าไปในเครื่องยนต์ของคาสเปทำให้สัตว์ประหลาดตัวยักษ์เนี่ยก็ได้โผล่ออกมา ทำให้เพเลเนี่ยก็เลยเกิดสติแตกก่อนจะวิ่งหนีออกไปก่อน และมิเกลกับเซบาสเตียน พวกเขาเนี่ยก็ได้พยายามไปเอาเสื้อเกราะและปืนคืนมา แต่เซบาสเตียนก็ได้เผลอปล่อยลำแสงเลเซอร์จากเสื้อเกราะจนทำลายมนุษย์ตาเรืองแสงได้ เหลือแค่เอเลี่ยนตัวยักษ์ตัวเดียวเท่านั้น ทำให้อัลดุนที่กลับมาเป็นคนปกติอีกครั้ง ก็ได้หยิบปืนเลเซอร์ แล้วก็มายิงกันให้เซบาสเตียน ส่วนฝ่ายเพนเลที่วิ่งหนีออกไป เขาเนี่ยก็เอาตัวเองไม่รอดจนถูกจัดการไป ส่วนคาสเปเองก็ได้ถูกเอเลี่ยนยักษ์จัดการเช่นกัน ทำให้ในตอนนี้เซบาสเตียนและมิเกลก็ได้หนีออกมาพร้อมกับที่ยานอวกาศ ก็ได้บินทะลุเมืองใต้ดินออกไปเช่นกันทำให้ดวงไฟทั้งหลายก็ต่างลอยกลับเข้าไปในยานอวกาศ ก่อนที่มันเนี่ยจะบินลับหายไป และต่อจากนั้นวันเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านไปอีก 3 เดือน ในตอนนี้นะครับเซบาสเตียนและโจเซฟิเน่ก็ได้เข้าพิธีวิวาห์และมันเนี่ยก็เป็นงานแต่งที่มีปืนเลเซอร์ และก็คู่หูเลเซอร์แท็กก็ได้เล่นยิงปืนกันอีกครั้งครับ แต่ทว่าที่บนยานอวกาศ ในตอนนี้นะครับปรากฏว่าอัลดุลและสตีเน่เนี่ยอยู่บนนั้น และอัลดุลก็เตรียมพร้อมกับการไปเยือนดาวของเอเลี่ยนด้วยชุดเกราะและก็ปืนเลเซอร์กับสตีเน่ที่ยังคงสับสนอยู่เช่นนั้น ก่อนที่หนังเรื่องนี้นะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Blasted โดยหากใครที่กำลังมองหาหนังสู้เอเลี่ยนเบาสมองดูอยู่แล้วก็ ผมว่าเรื่องนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์เลย และหนังเรื่องนี้นะครับก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ 4.8 เต็ม 10 คะแนนครับ ส่วน I Wanna Tell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ 5.5 เต็ม 10 คะแนนละกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกัน หรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหน หรือว่าซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยมาให้พวกผมสปอย เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจ ลิงก์กลุ่ม และก็ลิงก์ IG หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ